รายการนี้จะเป็นรายการแถมยกลังนะ เจ้าสัวพันล้านปิดตาพังพระกาฬนะของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับผมในการจัดสร้างนะ ตัวนี้นะเหรียญนี้นะจะมาในชุดแถมนะครับผม ชุดคละเนื้อนะครับผมตัวนี้รายการจองเปิดจองอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะ ตัวนี้นะ ก็ปัจจุบันเล่นหากันอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดหมื่น แล้วนะครับผมตัวนี้อ่ามากับรายการที่หกนะครับผมจะเป็น เนื้อนวโลหะเจ้าน้ำเงินฝังเพชร CZ ต่อโค้ดแปดรอบนะหมายเลขนะครับผม ตัวนี้หมายเลข ให้ชมความงามนะครับผมนี่นะ สวยๆเลยนะนี่โอ้โหสวยมากๆนะฝังเพชร CZ นะครับผม ตัวนี้ต่อโค้ดแปดรอบหมายเลขสองหกสามนะตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยว ชัดๆกันนะครับผม อ่านี่โอ้โหสองหกสามนะต่อโค้ดแปดรอบนะครับผมสวยมากๆนะเหรียญนี้นะครับผมตัวนี้ ยินดีกับเจ้าของใหม่นะครับผมคุณมนทนนะที่กทมนะตัวนี้ที่สำคัญเขาก็คือบล็อกทองคำนะครับผมตัวนี้นะ นี่บล็อกทองคำดูตรงนี้นะครับผมนี่ตรงสะดือนะ นี่ครับจะมีสามขีดนะ ตัวนี้ฝังเพชรสวยๆโอ้โหไอ CZ ดูรอบเหรียญนะครับผมโอ้โห คมนะครับผม ถือว่าแกะบล็อกได้สวยงามมากๆนะครับผมเหรียญนี้ สวยงามจริงๆนะครับผมนี่นะโอ้โห ของจริงนะสองสามหกเลขดีนะเลขพรสวรรค์ทางด้านการเงินนะครับผมโอ้โห สวยงามจริงๆขอบคุณมากๆครับผม ให้ชมอีกทีนึงนะ อ๋อ